ถามพี่น้องเขาไปถามยังไปน้ำกันที่ยางน้ำคนกันแต่เขากอดข้อแต่ว่าเขาบ่ได้เห็นหยังเขาจริงนะ
สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะในช่องสีนกชาแนลเนาะ วันนี้ก็มาหาปู่นะคะ
เขาก็บ่เชื่อหรอก โยกกันทางที
งวดที่แล้วปู่ก็
เฮ้ยอยู่ร่วมกันไปจากบ้านบ่ได้หยังเลย
ให้ไป ไม่เข้าหรอกค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาหาปู่วันสุดท้ายปู่บอกว่าวันสุดท้ายนะปู่ให้อีกทีให้489นะคะ
บอกในจะเมียแบบ เมียตัวนี้ มาไปพุ่นนั่นไปพุ่นนี่ เขาบอกใครได้อยู่น้ำเมียเนาะ
เราก็ไม่ได้มาตามงวดนี้ก็เลยมาแล้วนะคะ
4 เดือน 3เดือนแต่เขา
เดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะมาอีกนะคะ
เมียให้เมีย เมียใส่เงินผู้เดียวปีนึงบัด300,000
ค่ะ นามปู่
เอาเมียเข้าไป
46นะคะ ตอนนั้นเราขึ้นหัวข้อว่าปู
แกถามไม่บอกแฟนจะเบอร์ตังอยู่แล้วนะ
่ดำนะคะ ปู่ดำให้นะคะ
มันจะเอาเท่าไหร่มันจะเอาแสน
เนาะ
มันจะไปทำยังไงมันบอกว่าจะเอาไปสร้างบ้านสร้างอะไร
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ
แสน
เดี๋ยวเราจะไปหาปู่
เอาพี่น้องเขาฟังพี่น้องเขาว่ามันเอาเงินจากเงินไปใส่ก็เห็น
ด้วยกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ
ไปเมีย ที่จอง
นะคะ
เรื่อง
เดี๋ยวจะเข้าไปหาปู่ด้วยกันเลยนะคะ
ก็ซื้อเมียกับเมียอีก เพิ่นเบิ่งนำมื้อนั้นนะตั้งแต่มื้อมานะ
จ้ะ
เพิ่นว่าตัวมื้อนั้นเขามากับมื้อสุดท้ายแทนที่สิโทรมา
อืมเดี๋ยวหมด
ได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นอันนี้เขียนไว้เพิ่นว่าบอกมันกลับหน้ากลับหลังคูณเอาเพิ่นให้3ตัวเพิ่นบ่บอก
จ้ะ จ้ะ อืมเดี๋ยวมือสุดท้ายสิบอกอ้ายโทรมาดอก บอกอ้ายพหัสโทรมา บัดถ้าผู้ใดมาอีก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อิกุมาตาปฏิอุสุมานามาตากปะตะวะตังตะวะตะวะกะวะจิอิสกบานัง จิสโตวนะกะปะปะกุอุปตะยิกิกิตะบะนะมะกะตะเมตะกิตะกะโอกุสมันตะตังปุระสีสีกะตัง ทังตังปะตะสะกะวะสิกุมานะมะตะกุวะเตกิกิจิมานะมะกะปะตะกุวะตะมะนะมะเตเกเกตะวะ กุตะมะเตอิสิกะมะนะมะตะปะกุปะเตกิเจหะตะตังกะมังกะบะดวง เพื่อโชคลาภลูกหลานนะปู่เด้อ ขอสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอองค์ปู่ย่าตายายขอองค์พ่อปู่ฤาษีขอองค์ปู่หลวงปู่ทวดปู่ปกรักษา ขอเจ้าบ่แม่นบนเจ้าแม่งแม่นางธรณีขอเจ้าที่เจ้าทาง เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานเด้อสาธุสาธุ อีกุสมานามากะปะดมากะโกสีบะดากะตังกัมมังกุปะดังกุอุปตตติกุสิมาตามะกุสะ กุณมะตะอิสิกุบะนะมะตะปันตะปันตะกุนะโมโนกะปะจิกิกะนะมะกะปะเตตะกะตังกะนะมังกะปะตะสะโกนะโมนะโมกะวะตะสะ ขอองค์สมเด็จธรรมสัมพุทธเจ้าผู้ข้าขอองค์เจ้าแม่นางธรณีผู้ข้าขอตั้งเจ้าที่เจ้าทาง ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดเรื่องเจ้าภูมิเจ้าที่เปิดให้ลูกให้หลานนะปู่เด้อเปิดให้มีโชคมีลาภก่อนยิ่งใหญ่เด้อสาธุสาธุสาธุ แล้วก็สึกว่าธรรมะจักรวัตถุนะโมนะโมตะเนตุ อิคิธรรมะตะกะตะกะธรรมะตะกะปะตะกิสิกิสิมันนะมะนะมะ นะโมตัสสะโหนะโมนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ เหรียญปู่นี่สิคุ้มครองโตอยู่ตลอด
จ้า
กับฝ้ายผูกแขนอย่าแก้เป็นเด็ดขาด แม่นโตบ่แขวนกระตุดคือของอันอาจารย์เบิ่ม เพิ่นสิเป็นกระตุด
ตะกรุดจ้ะ
แต่ว่ามันสิสายเดียวกับ มันสิเป็นสายเดียวกับปู่ เป็นพญานาค
จ้ะ
มันสิมีสัญลักษณ์ของเพิ่น หายามมาไกลกลมลง <coughs> กุชิมานามาตากุกุมะตะกิจิจะ กุตมะตะโตกุตะกุจิมานามาตะกุกุตะบะตะกิกิกิ กิกิจิมาตาปะตะกุปะตะจิ กิกิจิมานามาตาปะกุปะตะติอิสิกะปะตะกะลามโอตะตะกุจิมาตาปะตะกุกุจิมาตะติจิปะตะสะ กุตมะตะอิสิกิกิตมะนามาตะกุปะตะกิกิตมะนะ กุตมะตะปะตะกุจิปะตะติจิจิตะ เอา อยู่ดีแม่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุ เนาะ
เอาแบนมือใส่ปูด้วยเอา
ค่ะ
ปูขาม้วนเปิดเบิ่งลายมือหลานดู เพิ่นสิได้ช่วงใด 50,000สิได้อยู่ก้อนใหญ่50,000สิแม่นช่วงใด
อืมแม่นบ่ปู่
อันนี้ปู่ให้อันนี้ปู่อธิษฐานใส่เพิ่นเด้
จ้ะ
บอกมันแต่ว่ามันสิได้อยู่ก้อนใหญ่50,000มันสิแม่นช่วงใด
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าสิได้อยู่
สาธุปู่ โอ้สา
เดี๋ยวผูกแขนให้แม่ก่อน
ธุ
ให้ได้นำแม่เนาะปู่เอ้ยสาธุ
เหรียญ เหรียญปู่ศรีสุทโธ รุ่นแรกคือกัน
ปู่ว่าสิจัดงานคือฝืด ฮะ
รับอันใดปู่
ปู่ว่าสิจัดงานปู่คือฝืดแท้ปู่ว่าสิ พอมาซอย เทียนไส้อยู่แต่ว่ามันไปฝืดกันจังไดดอก มาที่แรกว่าเดี๋ยวอาจารย์เบิ่มมาสวดบาทก็จะเอาวัดสวดพุทธะ ปู่เลยเบิดกำลังใจคือว่าเฮาไปเว้ากับเขาเจ้าแล้วนะ
จ้ะ
แต่ว่าถ้าสิเป็นจังไดเขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาหาปู่อยู่ดอกผู้ใหญ่บ้านื
อ ม
คือผู้ใหญ่บ้านแนะนำให้เฮาไปแล้วนะ
อาจารย์เพิ่น
ค่ะ
จับได้อยู่แต่ว่าคันเฮาจับมือแกล้งจับมือจังซี่
ลืม จ้ะ
จับจังซี่จับได้อยู่ ปู่สิซ้ำให้ โอเคนะ
ไปถ่ายปูเด้อ
บ่ได้ทายปู่แล้ว ทายตัวเลขนี่แหละเนาะ
เพิ่นมาเปลี่ยนเลข3ตัว
อืม
เลขล่าง
อืม
แต่มันจะยันตามมาเป็นจังซี่ ปู่ยันมีมันยันมีตัวนี้ตัวหนึง
ตัวยังละปู่
เอ๊ะเลขหนึ่งเนี่ยหั่น
อ๋อ
คันบ่เป็นตัวนี้ตัวนี้มันสิเป็นตัวนี้
01บ่ปู่
901
มันบ่
ปูเสซี่
อันนี้เป็นหยังนี่ค่ะปู่
ไส อันนี้
98 97นี่เป็นล่างหรือบน
มันเป็นบน
เป็นบนแม่นบ่
เพิ่นว่าให้มัน90ล่างเด้อ
90ล่างบ่ค่ะปู่
บัดนี้ปู่ว่าคันบ่แม่นเก้าคันบ่มีศูนย์แม่นบ่ตัวนี้หลักหนึ่งสิมาแทนตัวนี้มันสิเป็น91
จ้ะ 91
มันเป็นปัญหาจังซี้
คันศูนย์บ่มาก็มาหนึ่งแม่นบ่ปู่เป็น91เนาะค่ะ อันนี้คือเลขหยังเลขห้าบ่คะปู่
ที่แรกว่าสิเขียนเลขเก้ามันงอไปก่อน
อ๋อเลยงอมานี่ก่อน
เออ
สรุปก็คือมีแต่90เป็นเลขล่างแม่นบ่ปู่
เออ90 90คันบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ก็มาแทนเป็นหนึ่ง
อ๋อ สรุปก็คือ 90กับ91เนาะค่ะ
นี่ล่ะ พอฝ่ายผูกแขนกี้กี้กี้เขามันมู่หมุนเอาเปิดน้ำมันซะว่าซั่น ให้บันเลขสามตัวบันได้มาจังซี่
จ้ะ จ้ะ954แม่นบ่
แต่อย่าถิ่มซุม
98กับ97อันนี้เป็นบนทั้งสามแม่นบ่เลยปู่
บนเลย ล่างตัวเดียว
อืม ค่ะ
แต่มันสิมาตัวนี้บ่หรือสิมาตัวนี้หรือสิมาตัวนี้บน
จ้ะ
บาดนี้แต่ว่าเลขล่างเพิ่นให้คู่เดียว
อืม
แต่ปู่ย้านคันสมมุติว่าตัวนี้บ่เป็นแม่นบ่มันสิเป็นหนึ่งใส่จังซี่นะ
แม่นถ้าศูนย์บ่มาสิมาหนึ่งแม่นบ่ปู่
หรือมันสิเป็น01บ่
เป็นเลขล่างบ่
เออล่าง
ก็บ่แน่หกกลับเอาเนาะเอาง่ายๆคือหกกลับเอา901ก็ซื้อเป็นเลขล่างก็90 91 01
ตัวเลขมาหันก็มาอั่นไอ้4 984 94บ่98
อยู่ไส
ว่างั้นบ่มา8 84
อยู่ไส 84 อ๋อก็84กับ94
ว่างั้นมันเลขออกตัวใดนั่นน่ะ อืม
สามตัวบนแม่นบ่ปู่จะเป็น
สามตัวบน
954เลนหกกลับเอาเด้อค่ะ แล้วก็อัน 98 97 ก็บนค่ะ
ว่าหันของปู่มันเป็นจังซี่ เป็นเก้า
เบิ่งงวดว่างหั้น
นี่มันเป็นจังซี่ บาดนี้บาดนี้ก็มาซื้อ
948
จังซี่
อืม
ปู่ซื้อ ก็นี่กับอีกตัวหนึ่งนี่ล่ะปู่ซื้อเลขสามตัว
<laughs> อืมค่ะ
ก็ 4 9 7เนี่ยซื้อแค่นี้ว่าหั่น
อืมปู่บ่ซื้อสองตัว
บ่บัดเลขออกมาออก
โอ้ อิหยังวะติ <laughs> ปู่ก็บ่ซื้อสองตัวเนาะ
เออ คันมันมาหาปู่ได้เลยมื้อนั้น
โอ้เสียดายเนาะปู่มื้อสุดท้ายแม่นบ่
มื้อสุดท้าย
โอ้เสียดายเลยเนาะ
บาดไปบอกเขา 84พุ่นเด้คู่เดียวเขาเราบอกไม่ออก
บ่ซั้นสิถูก ค่ะ
อ่า
อันนี้งวดวันที่16เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาปากกาเขียนก่อน 16/12/63เนาะค่ะ
สิไปมื้อได้เรียนไปมื้อแลงแต่งกันหารับเพิ่นแหน่เด้อ
บน
คือโตได้เป็นผู้เว้า
ค่ะ
ตั้งนะโมสามจบอธิษฐาน
อันนี้ เอา โอเคปู
เอาไปปึ๊บมื้อแลงก็ตั้งเก็บดอกไม้มาขันหาใส่ ก็ยกขึ้นใส่หัวแล้วก็อธิษฐาน สิไปไสมาไสก็ช่างเฮาเว้าทีเดียวเว้าครอบไปเบิดทีเดียวโลด
เพิ่นก็สิได้คุ้มครองเราติ
เออแล้วบาดลูกเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกแหน่เด้อปู่จั่งซั้นจั่งซี้ คือเอ่ยถึงปู่ศรีสุโธทั้งพญานาคเพิ่นอยู่นำกันทางหลังสิเป็นพญานาค ปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานแหน่
แต่ว่าสมัยแต่กี้เนาะ บ่แม่นสมัยกี้ดอกปู่ เคยฝันเกี่ยวว่าดินที่อยู่นั่นเป็นบ่อคือน้ำสางเราสิลงไปเป็นพญานาคสองตัวขึ้นมาฟุ้งขึ้นมาเลย อยู่เรือนนั่นน่ะ สิฝันเป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่ก็ให้มาแล้วเนาะ
สิส่องไปสิเพิ่นสิฟุ้งขึ้นมาเลยสองตัวมันเป็นบ่ออยู่ข้างเรือนเลย
สำหรับปู่ 64 เนาะค่ะ
ก็เลยคิดว่า
หรือว่าปู่ดำเนาะค่ะก็ให้มา
อาจสิเป็นความฝันซื่อซื่อก็เลยบ่ได้เป็นหยัง
บนจะเป็น
อยากให้ดีบ่
954แล้วก็
อยากให้ดีบ่
ก็อยากให้ดีแหล้วปู่
9897 นะคะ
อยู่บ้านใดบ้านบะ
ล่างก็ 90 เนาะค่ะ
บ้านบาก
อยู่
เนาะก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะ
อยู่หม้องใด
บ้านบากก็อยู่
วันที่ 16/10อ๋องวดวันที่
ซื่อกับโรงเรียนเลย อยู่
16เดือนธันวาคม
ทุ่งนาแบบว่าอยู่
2563นะคะก็ให้ท่านผู้ชมแคปไว้เนาะ
เรือนนี่สิเป็นที่สวนเป็นที่สวนของพ่อ
อันไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ
แต่กี้สิมีแต่สวนมีแต่ต้นไม้ต้นไรก็เลยไปอยู่นั่นก็เลยไปถางออกก็แปลนเบิดแล้วปู่
กะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะ
แปลนแล้ว
แต่สิแนะนำอย่างหนึ่งสิเฮ็ดบ่
เนาะ
แล้วสิถามลูกสาวก่อนให้ลูกสาวเว้าจบก่อน
ค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ